ติดดินจริงๆ แม่ชมเลี้ยงลูกง่ายๆ ไม่น่าเชื่อน้องเกลจะกินสิ่งนี้ได้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาสาว อย่างชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตและน้องเกลถึงจะเป็นน้องสาวคนเล็กของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์แต่บอกเลยค่ะว่าน้องเกลลูกสาวแม่ชมและพ่อน็อตนั้นเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย อยู่ง่ายกินง่าย แบบเดียวกับพี่ชายสายฟ้าพายุเป๊ะๆโดยล่าสุดในโลกโซเชียลต่างมีการแชร์คลิปของน้องแอบิเกลที่กำลังอร่อยอร่อยกับดักแด้อบกรอบ พร้อมทั้งยังแซวน้องเกลว่านี่แหละวิถีตัวแม่ เรียกว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีคอมเมนต์เข้ามามากมาย อาทิเช่นไอเต้าเกลกินง่ายอยู่ง่ายแท้ลูก ของแซ่บเลยค่ะอันนี้ แม่ชมเลี้ยงน้องดีมากกินง่ายอยู่ง่ายติดดิน ปล่อยให้น้องกินแบบ joy ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ